ซาวพร้อม
Record
Speed
อ่า
Action
อ่ะ วันนี้เดินนะที่เดินนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาเรามา
คนละคลิป
สวัสดีครับวันนี้ก็เราอยู่กับแก๊งเจ็บใจอะไรครับวันนี้เราก็
เหลือห้า
มามาถ่ายคลิปจริงหรือเท็จนะครับวันนี้เราก็จะมาให้ให้เพื่อนแต่ละคนนะครับเราเล่าว่าเรื่องที่เราถ่ายเรื่องที่เราพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะครับก็มาเริ่มแรกครับใครใครเริ่มก่อน
เอาไหนเอาดีว่า
ใครออกอ่ะ น้อยออก
น้อยออก
กูอีกแล้วเหรอ
น้อยยังยังยังสองคน
ไอ้เต้ยด้วย
น้อยออก
น้อยออก
มึงอะ
กู
อ่าครับ
คนแรกไอ้ก้าวคนแรก
อะไรก็เป็นที่เก้าก่อนนะครับ
ผมจะเล่าเรื่อง ดีไหมเนี่ย สมหวัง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 ได้ยินไหมเนี่ย นี่ผมจะเล่าจะเป็นเรื่อง
ไม่ไปผ่าก่อนลุงแจ็ค
มานะครับเรื่องแรกเรื่องผมคนแรกที่ผมจะเล่าคือ มีวันหนึ่ง มันเรื่องประมาณว่าอันนี้เป็นเรื่องแบบนั้นครั้งแรกของผม อ่าตอนนั้นฝนมันตกผมก็เลยตอนนั้นไปส่งพอดีไปส่งสาวพอดีแล้วฝนมันตก แล้วกลับไม่ได้ก็เลยต้องไปห้องเขาแล้ววันนั้นอ่ะผมทำการบรื้อไปครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง อ่าแค่แค่เนี้ยที่ผมเราเนี่ย
อ่าเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ ว่าเรื่องจริงเอาเฉลยเฉลย
ว่าเรื่องจริง
กูจริง
จริง
เรื่องจริงเลย
ผมว่าเรื่อง
กูจริง
อะไรจริงเลย
จริงครับผม
โอ้มันเรื่องที่เล่าไปมันเป็นเรื่องจริงนะครับ
ผมเชื่อ
มาสะผิดแตกมะนาวแล้วนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ไอ้คน ถ้าตอบถูกหมดมึงก็ต้องแดก
อ๋อคนทั้งหมดนะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะ
บอกไงอ่ะ
ไม่ก็มึงทำท่าเหยียบแล้วมันเราไม่พอ
ยังไง
ไอสัตว์เอ้ยกูกะไอ้ทำท่าเหยียบแล้วโผล่มาชิมมะนาวหันไปชิ้นนี้แล้ว
มันไม่แตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยสัตว์
ดีนะแตกฝั่งนี้
ข่วยทักกูซักใหม่สัตว์
แตกฝั่งนู้นนะกล้องเต็มเลย
เอามาเลยไกลดิเพื่อคุณเก็บแดงมาอีกแล้ว
ใครคนสุดท้ายก็สวยนี่หว่าเนี่ย
เอาก็เลขตีนเดียว
ต้องเอาลูกใบมาต้องเอาลูกใบ
ไม่ ลูกเดิม
บ้าเลยสัตว์
นะ อีเย้กูไม่เปรี้ยวหรอก
กูยี
เฮ้ยมึงกูก็อีไอ้สัตว์ เรื่องนี้ไหม
อย่าพวกมึงโดนเหมือนเดิมมาเนี่ย ไอ้สัตว์
โอ้น้อยออก
ไปแล้วไปแล้ว ง่ายๆดิ
ไอ้ถ้านี่ถ้าเรื่องจริงเงี้ยถ้าถ้าเรื่องจริงอย่างเงี้ย
ได้พร้อม
อ่ะพอแล้ว
ติดคุกอ่ะติดคุกจริงนะ
ที่กูใครเขาจะเชื่อ
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวต้องใส่คลิปนี้ด้วยนะ
เอาต้องมีคลิปเท่
อ่า
เอาก็จริงไงดิ
ไม่ใช่
ได้คิดมาปะเนี่ยนั่งเล่านานไม่คิดกันเลย
ไม่ได้คิดเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวกูไปเอามะนาวก่อนเอาไว้ล่ะแล้วกัน
ฮะ
ไปเอามะนาวเพิ่มมาก่อน
เอาเอาพี่ว่าเรื่องเท็จละ
เอ้าไอ้เหี้ย
เล่าชาย
ให้กูเล่าให้คนเดียว
เรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่ผมที่ทำคลิปเดินป่าล่าสุดนะฮะคือนี่แหละใครตัดวะ
กูกู
เนี่ยคือนี่แหละ
ผมมาเดินเล่นนะ ผมเดินเล่นอยู่ในป่า เฮ้ย รู้สึกว่าเหมือนผมจะหลงป่า
อ่า คลิปเนี้ย ผมแบบผมก็ ตั้งใจทำมากเลยนะครับแต่เพื่อนแซวมันมากเลยฮะ
กูเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งได้ไหม
<laughs> ทำไม
ตั้งใจกูไม่เชื่อ ที่บอกตั้งใจกูไม่เชื่อ
นี่ผมตั้งใจนะครับเสนออาจารย์นะฮะอาจารย์บอกว่าถูกใจใช่เลยครับ เออวะ
กูต้องเดาตอนไหนเนี่ย
ก็กูว่าเรื่องจริงไงเหี้ยก็รู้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 กันอยู่ไอ้เหี้ยก็ได้ยินกันเป็นการเดินป่าล่าสุดนี่ไงไอ้เหี้ย
จริง ไอ้เต้นั่งนึกเรื่องอยู่เนี่ย
มึงจำเรื่องได้ไหม
มันนั่งนึกเรื่องเองอยู่เนี่ย เราเล่าเลยไหมเนี่ย
เอายัง
เอาแล้วพูดทำเหี้ยเลย
เอา อันไหนคือจุดพีค
โอ้มันนึกเรื่องเล่าของมันอยู่
มันได้เรื่องเล่าแล้วมันยังไม่ได้ไง
เดี๋ยวมันเล่นเดี๋ยวมันเล่นมันนั่งนึกอยู่เมื่อกี้กูเล่าเรื่องมึงมึงมาคุยกับกูเนี่ยมึงเล่าเรื่องมาคุยกับกูเนี่ย ก็ไม่จะเล่าให้กูถ่ายเลยเลยเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย ผมเคยติดคุกนะครับผมเคยติดคุกนะครับ เพราะ
เชื่อ กูเชื่อ
ตอน ตอนอายุยี่สิบสองนะฮะ
นี่มึงเท่าไหร่วะ
ไม่ยังไม่คิดถึง
ติดคุกมาสิบสองปีบอกว่า
ติดคุกสิบสองปีนะ ไม่เข้าศูนย์อะผมเข้าคุกเลย
ข้อหาอะไรวะ มึงดูข้อหาอะไรเนี่ย
พรากผู้เยาว์อะ
อันนี้เรื่องจริง
จริงจริง
ไอ้ที่เรื่องเรื่องคุกคุกไม่ใช่เรื่องจริงแต่พรากผู้เยาว์เรื่องจริง
กี่ขวบ
ประมาณเอาเอาคุณคนบ้าเรื่องจริงไหม
อ่ะผมว่าผมว่า
ผมว่าเรื่องจริง
ไม่จริง
โม
ไม่จริงไม่จริง
จริง
เรื่องพรากผู้เยาว์เรื่องจริง
มันโม
เฉลยเฉลย
ว่าจริงครึ่งไม่จริงครึ่ง
เฉลย
ดูมึงจะโก
สรุปแม่งตัดไปเรื่องมาตัดไปเรื่องตัดไปเรื่องนี้
สรุปได้จริงหรือไม่จริง
อ่ะ
อ่าเรื่องไม่จริง
เฉลยเฉลย เฉลยมึง
ไม่จริงนะครับใครจะแม่งติดคุกสิบสองปี
ไอ้ควาย
ครึ่งชีวิตอะ
ครึ่งชีวิตอะ
ประเด็นนี้
แม่งเกิดมาคอนเทนต์แม่งมั่วชิบหายเลย
มาว่าต่อไปโอลาไปไอ้โดยังไม่เล่าไอ้โดเล่าใหม่นะ ตามกูก่อน
มันคิดได้แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
อ่า ฮัลโหล ครับตอนนี้ก็ถึง ถึงตาผมแล้วไปผมผมให้อยู่ข้างหลังก่อนเอารอเพื่อนอยู่ข้างหลังก่อน เอาเรื่องที่ผมเราคือเรื่อง มามาตามกูแล้ว มามานั่งนั่งรอบวงครับ อ่า
ปรับนานเนาะ
ก็ คลิปนี้นะครับผมก็ จะเล่าตอนผมเป็นตอนเด็กๆครับกับการอยู่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านของผมเองนะครับ บ้านนั้นผมอยู่ครับคือบ้านผมก็สร้างด้วยเป็นไม้ไผ่ครับที่ผ่าเป็นซี่ซี่ซี่นะครับแล้วก็มาแปะหลังบ้านนะครับแปะรอบบ้านไว้ แล้วก็ข้างบนก็เป็นสังกะสีครับตอนที่ผมอยู่ประมาณสักปสี่ปห้าผมเนี่ยเสาบ้านต้นนั้นมันก็เริ่มหักแล้วครับผมก็พ่อผมก็แก้ปัญหาโดยการ เอาอิฐบล็อกนะครับไปก่อรอบเสาไว้เพื่อดามเสา คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จครับ
เดี๋ยวมึง มึง
กูไม่เคยไปบ้านมันด้วยเลย
เล่าเหี้ยอะไร
นี่แหละกูคิดว่าแล้ว
มึงคิดตั้งนานนะ
เออ ว่าเรื่องจริงเรื่องเท็จ
กูว่าจริง
เออแต่ว่าจริงเรื่องเท็จ
กูว่าเรื่องหลอก
กูว่าเรื่องเราคนเหี้ยเอาอีบ็อกไปก่อเสาไอ้เหี้ยกูทำพ่อกูทำ
ไอเดียว
ว่าจริงมามา
ก่อสร้างแล้วไม่ใช่
ตอบเลย
อ่าผมกระทิวจริงสองคนนี้บอกกันหลอก
เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับ
น่า
จริง
มันเล่า
Round two. Fight.
ข้องงาน
แต่แต่ก่อนคือบ้านบ้านกูมันไม่ค่อยมีตังค์ไงก็เลยเอาไม้อ่ะเอาไม้ไผ่มาผ่าเป็นซี่แล้วมาแปะรอบบ้านส่วนพื้นก็เป็นไม้เป็นต้นหมากอ่ะตัดมาแล้วก็ตัดผ่าผ่าครึ่งไว้แล้วก็มาแปะทำบ้านตอนเด็กกูก็ชอบจะตกรูอ่ะรูที่ไม้เป็นช่องอ่ะบ่อยแล้วก็ตอนช่วงอยู่ป
อ่า
สี่ ป ห้า ป หกอ่ะ เสาเวลามันโดนน้ำเยอะใช่ไหมแล้วมันผุปวกก็เลยแทะคราวนี้ไม้ไอ้ไม้เสาก็จะหักแล้วพ่อกูเลยเอาบล็อกกิจบล็อกอะมาแปะยาวขึ้นมาเพื่อให้ค้ำบ้านไว้
กูก็รอไม่ได้เลย
อ่า
เดี๋ยวว่าจัดให้กูรอๆ
ติดต่อ
หล่อก็หล่อไว้ดูเอานะครับ
อ่าตากูอ่ะ
นี่เห็นตอนยืนนะอ้าวยืนเนี่ย
เห็น
โอเคมา อ่าเรื่องที่กูจะเล่าตอนกูอยู่ม สี่ กูเข้าเรียนอุดมครั้งแรกตอนนั้นกูอยู่หอด้วยไอ้กูกูอยู่หอแล้วแล้วกูอยู่หอมันมีรุ่นพี่คนหนึ่งม หก เขาผมผมอยู่หอก็ตอนนั้นอยู่อยู่ม สี่อายุม สี่อายุสิบห้า อายุสิบห้าแล้วมันมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่หออยู่หอเหมือนกันซึ่ง ก็น่ารักพี่พี่เขาอะน่ารักน่ารักมากแล้วเขาก็ พี่เขาอะน่ารักแล้วเขาจะเขาจะชมกูว่ากูกูหล่อมาก อ่ะพวกมึงคิดว่าเรื่องจริงไหม
เรื่องเท็จเรื่องเท็จ
อะไรมันนั่นเลยเนี่ย
ก็คือเขาชมเขาชมกูว่าหล่ออ่ะอ่ะ
เรื่องเท็จครับเรื่องเท็จ
เรื่องเซ็ตเพราะว่ามันไม่รอ
ไอ้เต้จริงหรือเท็จ
จริง
จริงอ่ะจะเลย
โม้ก็ได้
เรื่องเท็จ
เดี๋ยวตามมึงละ
อ๋อตอนเด็กๆมันดำเนาะ
ไม่ดำกูขอตั้งแต่เด็ก
ไม่รู้
เฮ้ยไอไอเละไอสัตว์
แล้ว
แปลนะ
สีดำ โชโช นะครับ
เดี๋ยวตัดวิดีโอเองแหละ
โช
รอดู
ทำไปทำไป มองกูอะไรกูดูอยู่ไอ้สัตว์
ใส่ก๊อกเนี่ยไอ้เหี้ยยากเลย
เออแล้วละ
โอ้ย
เอ้ย
เอาเอาคุย
เออยอมพี่ ครับผมจะเล่าเรื่องที่ผมเป็นโรคไตนะครับผม
จริงจริงจริงกูเชื่อ
เชื่อ ผมเชื่อ
ยังยังยังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมเลียเยอะเกิน
มึงชิงเล่นทำไมวะ
เอาจริงมันเนี่ย มึงก็ไม่รู้ดิมันรู้หลอกเลยเนี่ย
เอาแล้วไหมแล้วไหม
ไปไปชูไม่เลยไป
ไอ้เหี้ยกูเอากูเลียแล้วนะไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์คลิปแป๊บเลย
เฮ้ยเพื่อนกูคิดมึงไม่ค่อยได้อยู่อย่าไป
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้ทิวมันยิ่ง
เส่งกันหมดเลยไอ้เหี้ย มุกมุกกูก็น้อยอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แค่นี้
เมื่อก่อนนะตอนม สี่ ผมชอบคนหนึ่งอยู่คนนั้นนะอยู่ห้องหนึ่งผมอยู่ห้องสุดท้าย แบบเธอสวยมากสวยจริงๆเลยแบบโอ้ไม่เจ้าโว้ย
ขอนึกก่อนใครวะ
แต่ตอนนั้น <laughs> ผมขโมยเงินไป มาสองพันเอาไปซื้อแหวนให้เธอ
เรื่องจริง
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 เรื่องหลอกไอ้เหี้ย
เรื่องจริง
กูว่าไม่ใช่
เฮ้ยมันบอกมันเคยขโมยตังค์แม่
ไม่กู
นะ
ก็ไม่ถึงสองพันอะไรยังไงก็ไม่ถึงสองพัน
เออ เออแล้วนั่น
ถ้ามันหัวเราะอย่างงี้ด้วยไม่ใช่หรอไอ้เหี้ย
เอา
เอากูว่าจริงเหมือนกันแหละ
กูว่าไม่จริงนะกูว่า
อ่าถ่ายใช่ไหมเนี่ย
มอนะครับผม แต่ขโมยตังค์ก็เพิ่งสองพันแต่ไม่ถึงไงนี่
แล้วคือคือกูโดนกินมะนาวดักตีคนเดียว
ใช่
คือไม่โดนเลย
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
มาปิดคลิปด้วยนะ
แล้วกูเล่าเรื่องจริงอยู่คนเดียวหมดอะ
เอานู่นมาปิดดิเอานู่นมาสว่างคลิปนี้ก็เราขอ
เป็นยืนวะ
จบการละเล่นไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตุ่มติดเอดไม่ใช่กดติดอะไรก็ติดได้ครับยกเว้นติดเอดกับ
ติดติดไปแล้ว
ติดซิฟิลิสจากน้องนะครับไม่ใช่ ติดซิฟิลิสจากไอทิวนะครับไอทิวเป็นหนองในแล้วก็
เป็นจริงนะ
ขอให้คนที่ดูคลิปนี้ก็เป็นติดเอดส์กันนะครับ
ไม่มันบอกไม่ให้อยู่เลยเออเพื่อนเราติดอยู่แล้ว
ผมล้อเล่นครับ
ไอไอก่อนไอทิวเป็นหนองในนะครับ
เพื่อนผมเป็นอยู่แล้ว เพื่อนผมเลียเยอะไปหน่อยเอ้ยเพื่อนผมเบลอเยอะไปหน่อยฮะ
ไอเก๋า
ไม่มันนี่แต่ ว่ามันอยู่เลย
กูเหี้ยอะไร
เพื่อนผมเบลอเยอะไปหน่อย
มึงนั่นแหละตัว
นะครับว่าทิวเคยเกิดจะแตกในบ๊ายบาย
จะ